สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนที่ติดตามนะคะเกี่ยวกับการดื่มชามาเต แล้วก็มีบางคนสอบถามเข้ามาเรื่อยๆนะคะ บอกว่าให้อัปเดตหน่อยว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยดื่มไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปผลลัพธ์ตลอดเวลาที่ดื่มมา 100 ซองนะคะ ก็ประมาณ 10 กล่องเนาะ ก็หลังจากที่ดื่มมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมากน้อยยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังแบบตรงไปตรงมาค่ะ จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเราเองไม่ใช่คนขายหรือว่า ไม่ใช่คนที่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็เป็นผู้บริโภคแบบ 100% เลย 10 กล่องที่ผ่านมาที่ดื่มนะคะ ก็ ซื้อผ่านในทางเพจตลอด แล้วก็เป็นผู้บริโภคแบบจริงๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังแบบตรงไปตรงมาเนาะ เพราะว่า เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรอยู่แล้ว จริงๆต้องเล่าอย่างนี้ว่า เราเนี่ยพยายามลดน้ำหนักมาตลอด แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ตามตอนที่เรามาเริ่มบันทึกการดื่มชามาเตของเราเนี่ย ก็จะเห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เรามีอาการหอบค่อนข้างมากอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ดื่มชามาเรื่อยๆตลอด2เซตนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าอันดับแรกเลยคืออาการหอบเนี่ยมันลดน้อยลง มันอาจจะยังมีอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าไม่เยอะมาก แล้วก็อันดับต่อมาก็คือ น้ำหนักเนี่ยลดนะคะ แต่ว่า ลดน้อย คือต้องบอกว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นว่าในคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ในเพจหรือว่าที่เขาโปรโมทเกี่ยวกับการขายชามาเตเนี่ย ก็จะมีบางคนที่ดื่มแล้วได้ผล ซึ่งก็ต้องบอกว่าบางคนที่มาคอมเมนต์นะคะ ที่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในแต่ละวิดีโอของเราเนี่ย ก็มีเพื่อนๆบางคนที่ลดจริงนะคะ คือ ก็ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยได้ผล แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลแบบ 100% อย่างที่ตั้งใจนะคะ ซึ่งอันนี้มันอาจจะขึ้นอยู่กับ ระยะเวลาของแต่ละคนด้วย เพราะว่าการลดน้ำหนักเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่เท่ากัน แต่โดยส่วนตัวเราเนี่ยเราดื่มมา 100 ซองนะคะ ลดไป 3-4 กิโล ที่ต้องบอกว่า 3-4 กิโล เพราะว่าเราเป็นคนที่ลดน้ำหนักเนี่ยลดค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ มันจะมีอาการแบบขึ้นขึ้นลงลงนะคะเพื่อนๆ คือ ต้องบอกว่า 3-4 โลที่ลดไปของเราเนี่ย คือไม่ได้มาจากการดื่มชาอย่างเดียวนะคะ คือ การลุกขึ้นมาออกกำลังกายร่วมไปด้วย แล้วก็ มีการแบบ cardio มีการยก weight บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ คือบางคนเนี่ยจะเห็นว่า เฮ้ย ดื่มชาแล้วก็ลดแบบง่ายๆนะคะ แต่ของเราไม่ใช่แบบนั้นเลย แล้วก็แบบว่าออกกำลังกายนะทุกวันวันละประมาณ 30-40 นาที อย่างง่ายๆก็คือมีแบบ แกว่งแขนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ มียกเวทนะคะแล้วก็ มีเล่นฮูลาฮูป นะคะอันนี้ก็จะเน้นไปทางเล่นฮูลาฮูปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงต่อ1วันนะคะที่เหลือก็มันอีกครึ่งชั่วโมงหรืออีกประมาณสัก20นาทีเนี่ยจะเป็นยกเวทแล้วก็มีแพลงก์มีอะไรแบบนี้คือแบบว่าออกกำลังกายง่ายๆไม่ได้ใช้อุปกรณ์เยอะอะไรแบบนี้นะคะ ก็จริงๆเราจะบอกว่าเพื่อนๆที่ดื่มอยู่แล้วไม่ลดเนี่ยหรือว่าลดน้อยมากเนี่ยก็ยังมีเราเป็นเพื่อนนะคะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเราจะบอกว่าการดื่มชาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งแต่ว่าสำหรับโดยส่วนตัวของเรานะคะสำหรับ2เซตนี้ก็น่าจะพอแล้วสำหรับการดื่มชามาเตนะครับเนื่องจากว่า มันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้าง เยอะสำหรับเราเนาะหมายถึงว่าแบบ ในบรรดาการดื่มชาหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราก็เลยอาจจะคิดว่าอาจจะลอง ตัวเลือกใหม่ๆตัวเลือกอื่นๆที่แบบว่า คือเหมือนกับอาจจะ งบน้อยกว่านะคะราคาถูกกว่าแต่ว่าเป็นชาเหมือนกันเพราะว่าเราพอต้องบอกว่า พอมาดื่มชามาเตมันทำให้เรารู้สึกว่า มันการดื่มชามันช่วยให้มีความรู้สึกกระปรี้กระเป๋าเนาะแล้วก็รู้สึกแบบ รู้สึกว่าร่างกายไม่โทรมมากอะไรเงี้ยเหมือนกับ การดื่มน้ำอุ่นไปด้วยเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าการ ลดการกินจุกจิกได้ดีพอสมควรด้วยอะไรเงี้ย ก็หลังจากนี้นะคะเราก็เลือกชาไว้แล้วเนาะแล้วก็ ตอนนี้สั่งมาแล้วด้วยตอนนี้ก็กำลัง จะดื่มชาเป็นเหมือนกับว่าเป็นชาตัวอื่นๆนะคะที่แบบว่า แบบ สนใจอะไรเงี้ยก็สำหรับเพื่อนๆที่ แวะมานะคะก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยดูว่าชาต่อไปนะที่เราจะเอามาดื่มตอนเนี้ยจากหลังจากชามาเตเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ มันจะแบบมันจะเป็นชาอะไรอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังในไดอารี่ครั้งหน้านะคะสำหรับโดยส่วนตัวนะคะถ้าเกิดว่า พูดถึงชามาเตนะคะก็สรุปเลยก็คือ น้ำหนักลดน้อยค่ะลดจริงแต่ลดน้อยแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือรู้สึกว่าร่างกายกระชับขึ้นจริงๆ เนื่องจากว่าคนเราเนี่ยการลดน้ำหนักมันไม่เหมือนกันเนาะก็เลยไม่อยากให้เพื่อนๆคาดหวังว่าทุกคนจะแบบ ลดเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนลดเยอะบางคนแบบ1สัปดาห์2กิโล3กิโลอะไรเงี้ย1เดือน10กิโลสำหรับบางคนอะไรเงี้ยแต่ของเราคือไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่อยากให้ยึดติดที่แบบว่าเราคนเดียวเนาะคือแบบเหมือนกับเราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เป็นผู้บริโภคที่ดื่มชาแล้วก็มีประสบการณ์ มาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราก็อยากให้ลองค้นหาข้อมูลที่เหมาะกับตัวเองนะคะแล้วก็ดูไปเรื่อยๆดูรีวิวเยอะๆอะไรเงี้ยว่าแต่ละคนคนอื่นเนี่ยเขาดื่มแล้วลดเยอะเนี่ยเขามีวิธีการยังไงนะคะก็ของเราก็จากที่ผ่านมาตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ ติดตามนะคะเกี่ยวกับการดื่มชามาเตของเรา แต่ว่าก็เซตนี้น่าจะเป็นเซตสุดท้ายแล้ว แล้วก็อาจจะจริงๆก็ยังคงชอบการดื่มชาอยู่ แต่ว่าก็อาจจะหันไปดื่มชาตัวอื่นที่เหมาะกับเรา หรือว่าที่เราแบบลองเปลี่ยนแปลง เหมือนกับ ลองดื่มอะไรใหม่ๆดูอะไรเงี้ยลองชาตัวอื่นดูนะคะ ก็สำหรับชามาเตก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามกันมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับโดยส่วนตัวเราก็จะประมาณนี้นะคะ ลดไป 3-4 กิโล ร่างกายกระชับขึ้น แล้วก็อาการหอบลดน้อยลงประมาณนี้แต่ว่าคือไม่ได้ลดแบบหวือหวาอะไรเงี้ย แบบ 5 โล 10 โลอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ก็ลองศึกษาข้อมูลเยอะๆ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองดื่มชาตัวนี้ แล้วก็กำลัง ดื่มอยู่หรือว่ากำลังศึกษาที่จะแบบว่าหันมาดื่มชาตัวนี้ก็ลองดูรีวิวเยอะๆนะคะ ก็แนะนำประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อยู่ด้วยกันในไดอารี่ครั้งหน้านะคะ จะมาเล่าให้ฟังว่าดื่มชาอะไรอยู่นะคะ แล้วก็มีตัวเลือกอะไรบ้างนะคะ ที่อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ดื่มชาเหมือนๆกัน คนที่เป็นคอดื่มชาเหมือนๆกัน ว่าจะชอบไหม หรือว่าบางคนอาจจะดื่มอยู่เหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ